ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
สถาบันการศึกษาและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้จัดทำโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแบบอย่าง ในการใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องแก่คนในสังคม ตลอดจนจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่คำนึงถึงการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เมื่อพูดถึงมหาวิทยาลัยสีเขียวหลายๆท่านก็คงคิดถึงเรื่องต้นไม้ สีเขียวคือสีของธรรมชาติ การมีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์เช่นที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง น่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีว่ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั้นเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว สิบห้า ปีก่อน พื้นที่ที่ดอยแง่มแห่งนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมที่มีการบุกรุกจากการการทำการเกษตร ผ่านมา สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วยความร่วมมือของบุคลากรและนักศึกษา ได้พลิกฟื้นป่าเสื่อมโทรมจำนวน ห้าพัน ไร่นี้ให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ อย่างไรก็ดี เวลาจะพิจารณาถึงความเป็นสีเขียวของมหาวิทยาลัย เราไม่สามารถพิจารณาเพียงโครงสร้างพื้นฐานภายนอก เราจะต้องพิจารณาถึงระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมภายใน ตลอดจนจิตสำนึกและกิจกรรมของบุคลากรและผู้คนที่เข้ามามีกิจกรรมอยู่ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ที่ผ่านมาได้มีความคิดริเริ่มโดยมหาวิทยาลัยอินโดนีเซียที่พัฒนาระบบการประเมินความยั่งยืนของมหาวิทยาลัย ใน หก ด้าน ตั้งแต่พื้นที่ที่ตั้งรวมไปถึงพื้นที่สีเขียว ระบบไฟฟ้า พลังงาน และสภาพภูมิอากาศ คือการจัดการของเสียรวมถึงน้ำเสียภายในมหาวิทยาลัย ระบบน้ำประปา ความสะอาดได้มาตรฐาน ระบบสัญจรคมนาคมภายในมหาวิทยาลัย การศึกษา การจัดการเรียนการสอน การวิจัย ตลอดจนการให้บริการวิชาการ ด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเองนั้น ได้ดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียวในปีที่ผ่านมา เพื่อรวบรวมข้อมูลของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมการจัดลำดับเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการจัดลำดับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอยู่ในลำดับที่ ห้า ของประเทศไทย และอยู่ในลำดับที่ ห้าสิบสาม ของโลก จากจำนวนมหาวิทยาลัยทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง แห่ง จาก หกสิบเอ็ด ประเทศที่เข้าร่วมการจัดลำดับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป